จะมาเที่ยวมิลานนะคะ ให้พาไปเที่ยวหน่อยอะไรเงี้ยนกก็ถือโอกาสโอเคโอเค ก็ตีตั๋วรถไฟมาที่มิลานเลยค่ะ
เริ่มโดยบิชอปอันโตนิโอ ดาซาลุโซ ถ้าเข้าไปในวันที่แดดแรงๆจริงๆ จะได้เห็นหน้าต่างแก้วนี้เปล่งแสงระยิบระยับมากค่ะ
นี่คือบรรยากาศด้านบนตรงดูโอโมนะคะ นี่คือสนามบินมาโคโปโลนะคะ ที่ตั้งชื่อตามนักเดินเรือบรรลือโลกของประชาชนชาวเมืองเวนิสนั่นแหละค่ะ ทุกท่านจะเห็นนักท่องเที่ยวทุกคนเลยเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ใช้บริการของคอมมูนก็จะดีที่สุด 7 วันนะคะ 60 ยูโรค่ะนี่นะคะ ใช้ได้ทั้งเรือและก็รถเมล์นะคะ ถึงแล้วนะคะเกาะเวเนเซียค่ะ สะพานกาลาตราวานะคะ ตรงนี้ตรงข้างล่างสะพานนี้นะคะ จะมีท่าเรือนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสำหรับ EP นี้นะทุกท่านคะ EP ก่อนนั้นนกบอกว่านกจะไปแนะนำโรงแรมที่พักที่กินอาหารต่างๆในเกาะเวนิสนะคะ ขอติดไว้ EP หน้านะคะ
เพราะว่าอยู่ๆนกก็ได้รับข่าวว่าเพื่อนจะมาเที่ยวมิลานนะคะ ให้พาไปเที่ยวหน่อยอะไรเงี้ยนกก็ถือโอกาสโอเคโอเค ก็ตีตั๋วรถไฟมาที่มิลานเลยค่ะ
ทีนี้นกก็เลยถือโอกาสจะพาทุกท่านขึ้นไปชมข้างบน terrace ข้างบนของมหาวิหารประจำเมืองมิลานนะคะ
รับรองเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมาก ติดตามนกมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
นี่คือมหาวิหารหรือดูโอโมแห่งเมืองมิลาน มหาวิหารสีขาวนี้เป็นมหาวิหารสไตล์โกธิกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอิตาลี สร้างด้วยหินอ่อนสีขาวออกชมพู มียอดแหลมนับร้อยแท่งสูงเสียดฟ้า มหาวิหารที่สูงใหญ่อลังการนี้ เริ่มโดยบิชอปอันโตนิโอ ดาซาลุโซในปีค.ศ. 1385 ที่นี่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก โดยเฉพาะรูปแกะสลักเหล่านักบุญเทวดานางฟ้า และท่อน้ำกากอยนั้นคาดกันว่ามีมากถึง 4,000 รูปเลยทีเดียว นี่คือประตูทองบรอนซ์ทางเข้าไปภายในวิหารจะเห็นว่ามีความงดงามสมจริงมาก ดูแล้วเหมือนกับภาพ3มิตินะคะ นี่คือบริเวณหลังคาโบสถ์แล้วนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมโดยการปีนบันได 251 ขั้นค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างบนของมหาวิหารประจำเมืองเวนิสนะคะ ทำจากหินอ่อนทั้งนั้นนะคะ ระยะการก่อสร้างเป็นเวลาถึง 500 ปีค่ะ ถึงเสร็จสิ้นบริบูรณ์ให้ทุกท่านได้ชมเห็นภาพสวยอย่างนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศด้านบนตรงดูโอโมนะคะ มหาวิหารประจำเมืองมิลานนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินลงมาแล้วนะคะ เนี่ยหวาดเสียวมาก แข้งขาอ่อนเอาดื้อๆเลยนะคะเนี่ยนี่คือบริเวณภายในโบสถ์ของมหาวิหารดูโอโมนี่นะคะ แม้ว่าข้างในโบสถ์จะค่อนข้างมืด แต่ว่าภายในก็ตกแต่งอย่างงดงาม แบ่งห้องโถงตรงกลางออกเป็น 5 ช่อง คั่นด้วยเสาจำนวน 52 ต้น โดยแต่ละต้นเป็นตัวแทนของแต่ละสัปดาห์ใน 1 ปี รอบโบสถ์นั้นประดับประดาไปด้วยหน้าต่างกระจกแก้วหลากสีที่สูงโปร่ง ถ้าเข้าไปในวันที่แดดแรงๆจริงๆ จะได้เห็นหน้าต่างแก้วนี้เปล่งแสงระยิบระยับมากค่ะ นี่คือรูปปั้นสลักหินอ่อนนะคะ จะแสดงภาพให้เห็นถึงนักบุญบาโตโลเมวนะคะ เขาถูกทหารโรมันเนี่ยถลกหนัง แล้วก็เอาหนังเนี่ยมาพาดไหล่เขานะคะ เพราะเขานี่จะพยายามเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะคะ ก็เลยเป็นการไม่พอใจจากทหารโรมัน ซึ่งสมัยนั้นเขาก็เชื่อในพระเจ้านะคะ ส่วนด้านล่างของมหาวิหาร DUOMO ที่มิลานนี้นะคะ จะมีซากโบราณสถานด้วยค่ะ อยู่ที่ชั้นใต้ดิน และก็จะมีโครงสร้างของโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุด
ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามกันตอนต่อไปว่าคราวหน้านกจะพาทุกท่านไปชมอะไร อย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะก่อนจากมหาวิหารของเมืองมิลานวันนี้นะคะ นกเดินไปเดินมา เดี๋ยวเอาคลิปนี้มาฝากนะคะ นั่นก็คือบ้านหลังนี้มีชื่อว่าโอมีโนนี่ค่ะ ก็ซึ่งทุกท่านก็จะเห็นนะเป็นรูปแกะสลักผู้ชายหลายคนอยู่ตรงกำแพงหน้าบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันซีนสำหรับใครที่จะมาเที่ยวเมืองมิลานนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามนกมาได้สอบถามมาได้นะคะ ว่าบริเวณจุดนี้บ้านหลังนี้มันอยู่ที่ไหน สักวันจะมาเฉลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ